สวัสดีฮะ อยู่กับผมนะ PYCastGaming ครับผม อ่า part นี้ part ที่สิบสองกับเกม Land of the Dead นะครับผม โอเคเลย อ่า หลังจากที่ไปหากุญแจมาเปิดเครื่อง เนี่ย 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 แล้วมันก็เลยผ่าน mission ก็เลยมาต่อกัน ครับผม มันจะไม่มีอะไรนะ โอ้โห ตัวแบบนี้ ขอจะปืน สี่นัด โอเค เสียง โอเคครับ น่าจะมีแค่สามตัวมั้ง เสียงมันเงียบๆ โอเค ลิ้นชักมีอะไร อ๋อ ลูกสนลูกโม่ นุ่ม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  เดินเดิน โอ้โห มา มา มึงมา เฮ้ย sniper Find to access code in the computer lab ต้องไปเอารหัสจากห้องคอมพิวเตอร์แล็บ ห้องคอม โอเค ไปยังไง เดินไปเรื่อยครับ เดี๋ยวก็คงเจอ โอเคเลือด มีอะไรอยู่วะ ไม่มีมั้ง โอเค เดินเดินไปเลย ล็อกเก็ต ล็อกเก็ต ถูกปะวะ ช่างมันนะ เอามาหลาย part ละ โอ้ย โอเค เราเปิดได้ปะ เปิดได้ อื้อหือ แทบจะไม่มีอะไรเลย ตรงนี้เราก็ต้อง มันจะมีผีอยู่ เราก็ต้องออกนี่ โอเคเลือด ลูกกระสุนลูกซอง มันพังห้องนู้นอยู่ครับ แต่ว่าพังห้องเราต่ออีเย่ ขอแชร์นะครับ แชร์หน้า เข้ามา โอ้เป็นรูสุน โอเค นี่ไง ได้แล้ว ไปที่ห้องแลบ ไม่ใช่ไปห้องแลบ ไปห้องเก็บอาวุธ แบบพูดไปห้องแลบ ระหว่างทางมันจะมีอะไรไหม ตึงตึง ไม่มี ไป โอเคครับ โอ้โห ร้อยนัด สุ่มได้สามชั้น Get up the roof อุ้ย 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 เอาปืน ปืน ปืน โบนาเขาให้ เออ มันมาเยอะจังวะ ปิดประตูไปก่อน โอเค มีอีกเปล่า นี่ล็อกนะฮะ เราจะทำ ทำการชำแหละ เรียบร้อย sniper มันให้มาตั้งร้อยนัด แสดงว่าผีต้องมีเยอะแน่เลย อุ้ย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  โอเค โอ้ย โอ้โห มองไม่เห็น มึงคานอยู่นี่เอง โอเคเลย ไป เครื่องอื่น เออ ใครเล่นเกมไพ่ค้างกันเนี่ยมาเดี๋ยวเล่นต่อให้ ชึบเคลียร์แล้ว ถุย ไวจัง รู้สึกแปลกๆอ๋อ ลูกซอง ลูกซอง โอเค ชัดกัน บึ้ม บึ้มหน้าเขาให้ บึ้มหน้าเขาให้ รีโหลด อือหือ เป็นปืนที่แรงมากครับผม รีชาร์จอีกแล้วเหรอ ระเบิดขวด เลือดเอี่ยม โอเค อืม ไปประตูต่อไป ถือปืนไว้กัน มัน มันจะได้สู้ เอาปืนนี้แล้วกันกระสุนเยอะ ให้เราขึ้นไปข้างบนครับ เออเออจบ mission ไปแล้วนะฮะ mission ต่อไปก็คือ headshot นะฮะ โอเค ครับผม เอา ไว้ จะมาต่อ part ที่สิบสามครั้งหน้าแล้วกันนะครับผม เอ่อ part นี้ก็ขอบคุณด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด sub นะฮะ ขอบคุณครับผม
With the shotgun, fight until the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're everything I have?